สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ กับเพชร
และเรด้า
กับรายการ Tamago ตะลอนทัวร์กินเที่ยวแชร์ชอบเราเชี่ยวมากค่ะ
ตะลอน ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พัทยา วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เกาะล้านกัน
เย้ ซึ่งการเดินทางจากกรุงเทพนะคะ มาถึงที่เนี่ยแหลมบาลีไฮเนี่ยที่เราจะต่อเรือไปถึงเกาะล้านเนี่ยสามารถขับรถส่วนตัวมาได้นะคะ หรือไม่ก็สามารถนั่งรถตู้จากหมอชิดมาได้เหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนแต่งตัวน่ารักกันขนาดนี้ต้องขอขอบคุณชุดนะคะ จากร้าน
1251 ช็อปค่ะซึ่งมีสาขาอยู่ที่ยูเนียนมอลล์และก็สยามค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เรือจะไปแล้วไปรีบไปกันเถอะ
ไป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  ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือข้ามฟากกันเรียบร้อยแล้ว 30 บาทนะคะ ต่อ 1 คน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เราออกมาประมาณ 11 โมง เราถึงเกาะล้านประมาณเที่ยง
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบรีบๆนะ อยากแบบเร็วๆ เอาแบบสนุกๆเลย ไปสปีดโบ๊ทค่ะประมาณ 15 นาที แต่ว่าอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะ 150 ต่อ 200 ต่อคน
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเลยแล้วกัน
และแล้วเราก็ถึงหาดตาแหวนแล้วค่ะ เย้
จริงๆอ่ะเราอ่ะจะไปที่หาดเจ้าบ้าน
หน้าบ้าน
แล้วแต่เราอ่ะไปไม่ทันเรือรอบ 10 โมง หาดหน้าบ้านเนี่ยจะมีรอบ 10 โมงแล้วก็เที่ยง คราวเนี้ยพอเรามา 10 โมงไม่ทันเราก็เลยมารอบ 11 โมง ซึ่ง 11 โมงเนี่ยก็จะมาที่หาดตาแหวนเกาะล้านเหมือนกัน
ใช่ ก็จะถึงประมาณเที่ยงเนาะ การเดินทางภายในเกาะนะคะ ก็จะมีทั้งรถสองแถวแล้วก็มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเนินอะไรอย่างเงี้ย ขับมอเตอร์ไซค์ไม่แข็งนะคะ คิดว่ารถสองแถวดีกว่า แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาเช็คอิน เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปหาคาเฟ่กันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะไป
คือที่พักของเรานะคะ นั่นก็คือ myth koh larn resort bar and
bistro ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีเพียงแค่ 3 ห้องเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเขาอยากให้บรรยากาศของที่นี่น่ะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วที่นี่นะคะยังสามารถมองไปเห็นทะเลของพัทยาได้ด้วยค่ะ วิวสวยมากๆเลย
ใช่ แล้วก็ p r i v a t มาก ๆ เลยนะคะ เป็นวิวที่ท่ามกลางธรรมชาติ งั้นเดี๋ยวไปดูห้องของเรากันเลยดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างจ้ะ ตอนนี้เรามาถึงห้องเราแล้ว แพทเนี่ยรีบมากเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้ว แต่เดี๋ยวด้าจะมารีวิวห้องให้ดูก่อนนะคะ พอเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเห็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเตียง queen size อยู่ 1 เตียง นอนได้ 2 คน ซึ่งตัวเนี้ยคือแบบดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาหันไปทางทะเลเลย แล้วก็มองเห็นพัทยาเลยค่ะ เหมือนเราอยู่บนแบบภูเขามองเห็นน้ำแล้วก็มองเห็นแบบตึกฝั่งนู้นที่แบบว่าสวยมากๆเลย ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิวข้างนอก ข้างนอกเนี่ยเรามีเป็นสระน้ำเล็กๆอยู่นี่เหมือนอ่างจากุชชี่เล็กๆเลย ด้านวิวสระน้ำกันบ้างค่ะข้างนอกนะคะ พอเปิดประตูห้องเมื่อกี้เข้ามาก็จะเป็นอ่างจากุชชี่แบบนี้เลย อยากลงเล่นแล้วเหมือนอ่างอ่ะมันหันไปทางทะเลด้วย เล่นน้ำตรงนี้แล้วก็มองเห็นวิวทะเลได้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าห้องน้ำมีอะไร
นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าห้องน้ำมันสวยมากอะเนี่ยมุมนี้ใช่ไหมกระจกก็แบบบานใหญ่ เนี่ยเป็นมุมถ่ายรูปได้เลย signature เขาเลยด้วยนะเนี่ยห้องน้ำเขาเป็นห้องน้ำ outdoor นะคะเนี่ย
แล้วก็กว้างมากเลยเนาะ
ใช่ห้องน้ำกว้างมากค่ะ
เป็นสไตล์แบบ loft แล้วก็ผสมกับมีหินอ่อนด้วย
อืมใช่
เป็นที่นั่งหินอ่อน
ที่นั่งหินอ่อน
และนี่นะคะก็คือการรีวิวห้องของเราในวันนี้
เดี๋ยวเราไปลงเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะ
ไปจ้า หลังจากที่เราเล่นน้ำกันพอสมควรแล้วนะคะ ว้าย เราก็สั่งของ
อุ้ย
<laughs> เครื่องดื่มมานะคะเป็น
ใช่ซึ่ง
signature ใช่ไหม
ใช่ของพี่เป็นอะไรคะเนี่ย
ของพี่เป็น Myth Frozen Night
ใช่ส่วนของแพทเป็น Message in the Bottle ค่ะ
อุ้ยน่ากินมาก ชิมให้ดูหน่อยเป็นไง
ใช่ ขออนุญาตจิบนิดนึง
หอมมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
มันเป็นยังไง
คือมันดีมากกับการแบบแช่น้ำแล้วจิบน้ำเย็นๆอ่ะโอ้โหแบบได้ feel สุด
งั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณชุดว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่เราใส่กันอยู่2คนนี้จาก
Bullet by Army of Intern ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันต่อเลยจ้า ไป
ไปเลยค่ะ ชนแกะ
ขอขอบคุณ myth koh larn resort bar and bistro Bullet by Army of Interns 1251 Shop และที่นี่ค่ะก็คือที่ที่เรามาดินเนอร์กัน ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นผับบาร์ที่ไหนหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เลยค่ะ ก็ยังเป็น myth koh larn resort bar and bistro นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ พอถึงตอนกลางคืนแล้ว เขาก็จะตกแต่งด้วยไฟ ซึ่งแบบให้บรรยากาศเปลี่ยนไปจากตอนกลางวันมากๆค่ะ ตอนนี้แบบโรแมนติกสุดๆเลยค่ะพี่ดา
แล้วตอนนี้นะคะเรามาโยกกันนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ เราสั่งอาหารไว้ทั้งหมด
<laughs>
3 อย่างด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอาหารมาแล้วบ้างหรือยัง
ไปดูที่โต๊ะเลย
ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันเลย เมนูแรกของเรา อันนี้คืออะไร
ปลาเกาะล้านทอดน้ำปลาค่ะ ซึ่งเป็นปลาสดๆจากในเกาะล้านเลยเขาเอามาท้อด
ใช่ โอ ค่ะ แล้วก็มีมัสมั่นไก่โรตีนะคะ กับยำแซลมอนนั่นเองก็คือ 3 อย่างที่เราสั่งมา ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ของด้าจะเป็น The Secret และก็ของแพท
จะเป็น The Midnight ค่ะ
เป็น Midnight นั่นเองจ้ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาชิมกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวแพทชิมนี่ดีกว่า ปลาจากเกาะล้านค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยหาที่อื่นไม่ได้ไง เพราะมันเป็นปลาเกาะล้านเท่านั้น
หรอ
ใช่ หอมน้ำปลา ชิมนะ
โอ้
อร่อย เขาทอดน้ำปลานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มโดดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเขาใส่มาให้มันแบบปลาแรมปลาแรมอ่ะ กินแล้วมันอร่อยค่ะ แล้วก็ทอดกรอบด้วย
อีกอันหนึ่งยำแซลมอน เราต้องบีบมะนาวปะหรือว่าลองชิม original ก่อนปะ
ลองชิม original ดีกว่าค่ะ ชิมดีกว่า นี่เขาเสิร์ฟมาในหัวปลีด้วย มีความสวยงาม
มีความแบบสร้างสรรค์มาก จริงๆเขามีมะนาวมาให้ด้วยนะ อร่อย ไม่ต้องบีบมะนาวเลย
อันนี้ดีเลย
อร่อย ปลาสดมากชอบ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 แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะแพทชิมให้หน่อย
แซ่บ นี่โรตีมัสมั่น ไก่เดี๋ยวเอาแป้งโรตีก่อน
ผสมกับ
น้องไก่
มัสมั่นอ่ะจับให้
น้องไก่ น้องไก่และน้องไก่ ใส่คลุกกับน้ำ
ไหนเข้าไป ในอุ้ยน่ากินู
ด เอ้ย ขออนุญาตผ่าแป๊บหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวอาจจะยำคำใหญ่ไป
ลองดูว่ามันเป็นยังไง
นี
น่ากินมาก
่ เห็นไหมอะไม่แน่ใจเห็นไหมนี่โรตีมัสมั่นไก่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
หอมเครื่องค่ะ ไก่ก็นุ่ม กินกับโรตีแล้วมันเข้ากันมากๆเลยค่ะ
ขอลอง
ดีงามไม่ได้ ลองชิมเลยค่ะ
นี่ลองเอาน้ำซอสมัสมั่น
เต็มปากเต็มคำ
แป้งเขาก็ดีนะเนี่ย
ใช่ไหมโรตี
เนื้อไก่ก็ดี น้ำก็ดี โรตีก็ดี สามผ่านไปเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็ขอจบดินเนอร์ด้วยความหรูหราแบบนี้นะคะ และอย่าลืมติดตามเราสองคนนะคะ ผ่าน Facebook Fanpage และ YouTube Channel Tamago Free Magazine ค่ะ
แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่อง ID Station บน True ID สามารถรับชมได้ทั้ง 3 ช่องทางค่ะ ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ แล้วก็ทางกล่อง True ID TV ค่ะ
สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
โอ๊ยแขนกระแทกหินนั่นเนี่ย
กินเที่ยวแชร์ช็อปเราเที่ยวมากค่ะ
เกาะล้านรีสอร์ทบาร์แอนด์บิสโต
บิสโต เปิดมาแผ่วนิดนึงอ่ะ